องไม้นี้มันจะมีโกนเนาะถ้ามีมีโกนเท่ากับยไปเฮดเ้อร์เนาะถ้ามีโกลม,ม,มันจะมีชัดซัดสิ่งเทาอยู่ยอะไรเ่ย้องชุดนี้ก็พอได้กินอยู่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมันนี้เทากีพผ้ามากกีเพเรกีดิน็ดทานอยู่อ๋ออยู่บอลเก้าอี้วันนี้เท่าก็ได้มาเก็บอีรอบสองอ๋อมันลายช้ำชุดก่อนบอกชุดนี้ อามาสองคนในมือนี้ได้เก็บสองคนมันจะไงได้มันจะได้ได้ไหวไปไปตอนนี้เราก็อยู่ในต้นอโงกอละป้าลุยเลยอ่าพคนมาเพื่อเก็บเอาเก็บเอาเลยเห็นหรอพี่น้องมาที่มาที่มีนี่มีดอกนึ่งนี่มีดอกนึ่งดอกนี้ให้ง่านี่ดอกเหนืออะไรเห็ดกะเห็ดดิน นี่ดอกนึนงแต่เอินซื้อโดยร่วมกับเห็ดดินเนาะอันนี้แต่ว่ามันเป็นเห็ดเห็ดมะกอกนั่นแหละพอมันออกอยู่ต้นมะกอกห่าก็ากเลยเพิพ่นเก็บแทนมานี่หา่าวเป็นตากร้องอันนี้เห็ดขี้กระดักขี้กระเดือนอันนี้มีเอาอันนี้มีกินอันนี้ก<ม>ินไ,ได้อะไรอ่อนลายอพี่น้องชุดนีก้ก็พอได้กินอยู่อืม เฮามาเมื่อนี้เฮามาไฮมาปุ๊มันต้นพี่น้องเอ,เอ้ยมาพร้อมกับขบโคก็เลยแวะเก็บเห็ดเพื่อจะแกงกินง่ายมาื่อนี้ลงมาเก็บมึงเก่าล้วว่ามันอ่ออยู่บ่ามาอ่อ,อคือเก่าคลิปก่อนเขาเก็บผู้เดียวน,นั่งนั่งเลยไม่นานนะ มาเฮ็ดอันนี้แม่นมเลยเฮ็ดอันนี้กันน,นี่เฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ดน้ำผึ้งแซ่บเดียวนี่กันออพอได้กินนี้ได้พี่น้องเลยน้องอนี่น้อง คุหลาไปทางปุอันนี้กัแม่น,นม้มนอาจจะเวมีแม่นนะมีแม่นูเลรอ,ลอ,อไปทางปุณนี่นะทางปู ก็ดีงามก็ดีแกงแซ่บอย่างปรึ๊ดปึ๊อันนี้จะแกงชุบพี่น้องกินพร้อมวันนี้คลิปก่อนเ่ามิได้แกงชุบพี่น้องกินเนาะนาหาดอกนะอยู่จอมโพนนะเนือนองเง้อได้ดลแล้วนะเน้อเลยนะยีเน่านะอ้อมนอหลายมือ้อนอสองมือ้อสามมื้อนี่นะ น่านี่อันนี้เห็ดเห็ดน้ำผึ้งน่ะอ่าอย่างี่เราตัวนี้เห็ดน้ำผึ้งดอกปีลีเยรอได้ไงน้ำน้อยหนึ่งอือคือ็แกงแซ่บเพียงนย่า huh, งี้อือนี่างเ่มีหลายไปเลยมันมีอีกจุดหนึ่งแต่ เฮาวิธีภาพพี่น้องไปหาจุดนกอ้อคือเดียวแต่ว่าเฮ้าฟ้าจะไปเฮดเวของเฮ้าเนาะเฮ้ามาเก็บตัวน,นี้ซํำนี้ก็พอกินพอแกงกินง่ายนี่กับพ่อมานน่นะตอนนี้อ้อมมาแล้วเนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนแจกรโชบดูพอได้แกงอยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวจะแกงตอนเท้งชูพี่น้องกินปไปภาพ่อแม่พี่น้องมายามแฮ้อ้อมก๊กไม้มาหน,นิ คือยามเหวแรนเนาะเฮ็ดไว้อ้อมกุเปื่อยขนาดใหญ่เนาะเฮ็ดไว้หลายมือแล้วละ่ะมายามชั่วมือแต่ว่าบิได้ถ่ายเฮ้พ่อแม่พี่น้องลงเบิง้งเมื่อน,นี้มีโอกาสมากไอถ่ายพี่น้องเบิง้งมื่อนี้พาพี่น้องไปยามเบิง้งว่ามันเป็นแนวเลอ่อเหว้อ้อมกุม้งไหมว่ามันจะทึ้เผื่อแน่มันมีเผื่อทีมันจะเฮือถึงปะ้ะตอนนี้หฮาก็อยู่ในกลางป่าละเฮาอยู่ ต่อหน้าเฮล่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะไปมาห่อนเฮลเลยพี่น้องเลยกุ้งไม้ที่เฮ็ดอ้อมก็คือกุ้งไม้เปื่อยขนาดเนีอกุ้งไม้นี้มันจะมีโกนเนาะถ้ามีมีโกนห่อกับยีปีเฮดเซอร์เานาะ,นะถ้ามีโกนมันจะมีชัด สัตว์สิ่งเ่าอยู่ในกุ้งไม้นี้ถ้าไม่มีโกุ้งนี้เนื้อหรือสัตว์หนูพเพลย์จะมีเ่าอยู่นั่นน่ะหน้าร้านล้วเด็กพี่น้องต่างหน้ามิลลันลวเด็กพี่น้องอีทื่หลัง,ลงลหลัง,ลง,ลงอีทื่พี่เด็กพี่น้องเย เดี๋ยวเหายังไงกลางหลังเนาะหลังหลังนี่หลังนี้มีล้านหลังนี่เพิ่มเลยครับกุกเปื่อยลำกุกเปื่อยกุกหนึ่งจะมีแฮวอยู่เฮาเฮ็ดเชื่อประมาณสี่ห้าหลางประมาณนี้แหละหน้านี้ มันจะมีมันจะมีโกนอยู่ทึงพุ่งของเฮต์เชอรไม่เปื่อยขนาดนี้เลยพี่น้องเาลางนี่าลางนี่มีร้านชั้นพี่น้องเอายาม,มาหากระต่ายสามลางแล้วพี่น้องตานลางหนึ่งาลางนี่เดชลางนี้มีดีเฮ็ดเนาะลางมันมีดกลาม เบื้องหลังหลังนี้ลำนิดพี่น้องเลยอืมล้าลสั่นขือหนูเดิพี่น้องเอ้ยหนูน้อยดิพี่น้องเอ้ยตัวนี้น้อยนึงนะคือเซยเดี๋ยวเราปดก่อนเัน ปลดแล้วกับกลางพร้อมมันคือแยกแบบนี้บบนะจะคือมีไม,ม้เขานําหมูต้องข่าวขนาดน้อยนะ่ะมูว่า,านี่เขาไม่ได้ยามเนาะมายาเม,มือน,นี้สงชัยเนาแล้วนำะเบ่งละ่ะเดี๋ยวกลางไว้กก่อน ของมือหน้ามาจะได้หยาบไหม หลังจากที่หฮามายามเฮวเฮาวทำการแกงเฮ็ดบ้านนี่วันนี้เฮามา,า,นะามาไนะห้มาเก็บเฮ็ดแล้วก็ยามเฮวพร้อมมอนี้ได้หนูน้อยตัวนึงนแกงเฮ็ดดินนี่ละกินง่ายมอนี่แกงเฮ็ดก่อนนี่ละ อรอะมายู่ด ador, ได้ยูโมแกงหนึงน่งนี่แหละพี่น้องเลยเก็บบางพันมันนี่คือมาปุมันน้องมีหลังจากที่เก็บเห็ดมเซานี่เขามาหอดเัาก็ปุมันปุมันแล้วขขึ้นมาแกงเห็ดขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ไปยามเฮลยวามเฮวแล้วก็มาแล้ว,วก็แกงเห็ดบา้านนี้เห็ดกินง่ายเลยบ้านนี้แกง,งไม่บาดนี้ที่เรา เอ้จริหนูก็ได้หนูก็หนูน้อยพี่น้องเลยจะเป็นประมาณนี้แหละหนูก็นนะทุถือถุงว่านนี่วะทำหนูเฮิรนหนูจริงหนูอยู่ป้ายอยู่ดงแต่มันน้อยกินเบิร์ดไอ้จิงเงี้ยก็บหนูที่น้องเลยกินก่อนตัดสติเลย ปีนปานพี่น้องปะทู่ปะทูซื้อมาปะอ,อันตรายอันี้ ชิปนันที่ชุกพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดกันดลยชิปนันที่ออมมากินตีนปลากระพงกระทูน้างอเขาตักกลิ่นในพี่น้องเลยบ้นานนี้ได้แกงเห็ดพร้อมตีงูหงูน้อยคือเฮ้วังฮันอ,อ่ะแกงเห็ดกรบปุ่มีอัน กขอขอบใจที่พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเมิ่งคลิปตอนกินกินเด้เบิ่งเนาะตอนนี้เวลากระบายโมงแล้วหลังจากขึ้นมาจากปูมันก็นกิงข้าวแห้งตัวชันแล้วนี่กาขอจบคลิปลงเพลงชันี้เนาะไปละบ๊ายบายสบายดี